ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะท่านผู้ชมคะมื้อนี้เป็นแรงของวันที่สิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะแอดลบสายไฟจักหน่อยค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับมื้อนี้นะคะ เป็นมื้อที่แอดได้รับการติดต่อจาก เอฟ ซี คนเมืองเกินกับ เอฟ ซี สารคามเนาะค่ะเนาะแอดก็ต้องฟ้าวลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้ไปเอาไปพิจารณาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้แอดติดงานทั้งมื้อนะคะก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ที่เป็นขาน้อยนะคะท่านผู้ชมค่ะแอดได้ลงให้แต่ลุงหมานนะคะของอาจารย์สมยศบ่ได้ลงเพราะว่าอาจารย์สมยศส่งมาสายแอดก็เลยเอาลงตั้งแต่ในกลุ่มไลน์เนาะค่ะเนาะในกลุ่มไลน์ก็สิมีโชคไปเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามื้อนี้แอดติดงานทั้งมื้อเลยบ่มีบ่ได้กระดิกตัวไปไสเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจแอดเนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้นะคะเป็นตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของ เอฟ ซี คนเมืองเกินนะคะเดี๋ยวแอดจะเขียนให้พี่น้องได้เบิ่งพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะว่าตัวเลขแนวทางของ เอฟ ซี คนเมืองเกินมีตัวใดแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะก็ขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะได้พิจารณาเพราะว่าตัวเลขแนวทางของเพิ่นบ่พลาดจักเทื่อเด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะบ่เข้ารูดก็เข้าวิ่งเนาะค่ะเนาะเพราะฉะนั้นก็ให้พิจารณาให้ใส่วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะท่านผู้ชมค่ะไปติดตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของ เอฟ ซี คนเมืองเกินกับ เอฟ ซี สารคามเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะไปติดตามนำกันเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะติดตามด้วยกันเลยค่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางของ เอฟ ซี คนเมืองเกินเนาะค่ะเนาะ อี พี นี่เป็น อี พี ที่ยี่สิบหกนะคะ อี พี ที่ยี่สิบหกสำหรับ อี พี ที่แล้วนะคะก็เข้าตัวรูดตัววิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าบ่เข้าตัวเจาะมามึงงวดนี้นำกันมามึงเที่ยววันที่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านำกันค่ะว่าตัวเลขแนวทางของ เอฟ ซี คนเมืองเกินสิเข้าตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเออเพิ่นให้วิ่งบนมากค่ะท่านผู้ชมขาบนวิ่งรูดที่ศูนย์กับสองนะคะวิ่งรูดที่ศูนย์กับสองตัวจับคู่เพิ่นให้มาศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์สองสองสามสองสี่นี่คือบนนะคะท่านผู้ชมค่ะต่อไปล่างนะคะล่างเพื่อนให้วิ่งรูดที่หนึ่งกับหกนะคะท่านผู้ชมค่ะหนึ่งกับหกเลขจับคู่ก็คือหนึ่งสาม หนึ่งสี่นะคะท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็หกศูนย์ หกหนึ่ง แล้วก็ศูนย์สาม นะคะ อันนี้เป็นตัวเลขแนวทางของ เอฟ ซี คนเมืองเกินเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ แอดทบทวนอีกเทื่อหนึ่งเพื่อในวิ่งรูดที่ศูนย์กับสองเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือตัวเน้นของเพิ่นคือศูนย์สามกับศูนย์สี่ ส่วนศูนย์สอง สองสาม สองสี่เป็นตัวกันนะเอ้ยบ่แม่นเป็นตัวเบานะคะส่วนล่างนะคะล่างวิ่งรูดที่หนึ่งกับหก วิ่งรูดที่หนึ่งกับหกเนาะค่ะเนาะตัวเน้นของเพิ่นก็คือหนึ่งสามกับหนึ่งสี่ ตัวรองก็คือหกศูนย์ หกหนึ่ง กับศูนย์สามค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนาของ เอฟ ซี คนเมืองเกินเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมที่เขามาพอคลิปนี้ ที่เขาไม่เห็นคลิปนี้คลิปนี้ก็ขอให้กดติดตามไว้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้ามักกะจัดถ้าขัดกะผ่านค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าตัวเลขแนวทางของ เอฟ ซี คนเมืองเกินกับ เอฟ ซี สารคามนี่บ่เคยพลาดจักเทื่อ แต่ว่าสิเข้า ตัวเจาะหรือตัวรูดแค่นั้นเองถ้าสมมุติว่า ตัวเจาะบ่มาก็สิเข้ารูดราคาก็เข้าเทิงเจาะเทิงรูดนะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือเป็นผลงานของเพิ่นเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ต่อไปจะเป็น เอฟ ซี สารคามนะคะ เอฟ ซี สารคาม อี พี ที่สิบเอ็ดนะคะ เอฟ ซี สารคามนะคะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นให้มาก น้อยหน่อยค่ะท่านผู้ชม แต่เพิ่นบอกว่าปังแน่ ของ เอฟ ซี สารคามก็ว่าปังแน่คือกันค่ะท่านผู้ชมค่ะเอาพิจารณาเอาเด้อ ตัวใดสิ เข้ากันตัวใดสิเด็ด เออเพิ่นให้วิ่งรูด เอฟ ซี สารคามให้วิ่งรูดที่หกกับหนึ่งเนาะค่ะเนาะ วิ่งรูดที่หกกับหนึ่ง เลขจับคู่ของเพิ่นมีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด เพิ่นบอกว่าปังแน่นอน นี่นะคะเพิ่นบอกว่าปังแน่นะคะ อันนี้เป็นตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของ เอฟ ซี สารคามเนาะค่ะเนาะ วิ่งรูดที่หกกับหนึ่ง เลขจับคู่ของเพิ่นมีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด เพิ่นบอกว่าปังแน่นอน นะคะก็ขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ตัวเลขแนวทางมีเขามีหลุดเป็นของธรรมดาแต่ ของ เอฟ ซี สารคาม ถ้าบ่มาโตลูดโตวิ่งก็เข้าโตเจาะนะคะ ส่วนมากสิเข้าเทิงเจาะสิเข้าเทิงลูดเทิงวิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของ เอฟ ซี สารคามเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถามว่า เอฟ ซี สารคามกับของ เอฟ ซี คนเมืองเกินตรงกันตัวใด เอฟ ซี สารคามกับ เอฟ ซี คนเมืองเกินเลขตรงกันก็คือ หกศูนย์กับหกหนึ่งค่ะท่านผู้ชมค่ะ หกศูนย์กับหกหนึ่ง เลขตรงกันคือหกศูนย์กับหกหนึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาแอดขีดเส้นใต้ไว้เลยนะคะ นี่คืออาจารย์บอกว่าปังแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเฮาอย่าชะล่าใจนะคะเนาะ ยามมันเป็นตาได้ก็ให้มันได้ นะคะ ยามบ่คักก็ปล่อยไปซะก่อน ยามมันอาจารย์พาเน้นก็เน้นก็เอาให้มันได้ จบเจือเนาะค่ะเนาะค่ากับข้าวกับน้ำค่าฟืนค่าไฟค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่คือคลิปตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา ลาวพัฒนาคลิปแรกเลยนะคะคลิปแรกทุกทุกเที่ยว เอ่อ เอฟ ซี สารคาม เอฟ ซี คนเมือง เอฟ ซี สารคามกับ เอฟ ซี คนเมืองเกิน จะมา ก่อนหมู่ตลอดเนาะค่ะเนาะก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี คนเมืองเกินกับ เอฟ ซี สารคามหลายๆเนาะค่ะเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทาง มาให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี มาให้แฟนคลับ ได้นำไปเป็นแนวทางได้นำไปเฮ็ดการบ้าน ได้นำไปคัดกรอง ได้นำไปเปรียบเทียบอีกเทื่อนึงกับของที่เพิ่นมักอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เอาของ เอฟ ซี คนเมืองเกิน เอฟ ซี สารคามไปเปรียบเทียบอีกเทื่อนึงได้เนาะค่ะเนาะ บางคน ที่เป็นแฟนคลับของ เอฟ ซี สารคาม เอฟ ซี คนเมืองเกิน เพิ่นก็ยึดตัวนี้เล่นเลยเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ไปสนใจก็ของไผเล่นของ เอฟ ซี คนเมืองเกิน เอฟ ซี สารคามก็คือจบ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็คือจบนะคะแต่ ทุกครั้งตัวเลขแนวทางของ เอฟ ซี สารคาม เอฟ ซี คนเมืองเกิน ตามที่แอดว่าถ้าบ่เข้าตัวรูดก็เข้าตัววิ่งนะคะเข้าทั้งรูดทั้งวิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่คือสถิติที่ เฮ็ดให้ท่านผู้ชมได้เป็นข้อมูลนำไปตัดสินใจอีกเทื่อนึงค่ะท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปตัวเลขแนวทางของ เอฟ ซี คนเมืองเกิน เอฟ ซี สารคาม แอดก็ขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านโชคหมานร่ำรวย ถูกหวยยกช่องไปนำกันเนาะค่ะเนาะทุกวันจันทร์พุธศุกร์เรามีนัดกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ตัวใดเด็ดๆดังๆดีๆ แอดก็นำมาฝากท่านผู้ชม หรือไผมีความคิดเห็น ที่สิเสนอแนะ ก็คอยคอมเมนต์มาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะแอดรับฟังความทุกข์คำความคิดเห็นเพราะว่า จะได้มาปรับปรุงจะได้มาพัฒนา ช่องเจ๊นางนำโชคให้ดีดียิ่งยิ่งขึ้นไป เป็นช่องที่มีคุณภาพเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ อันใดที่แอดบ่เหมาะสมก็บอกแอดมาได้เนาะค่ะเนาะ ก็คนเฮาบางที่ก็บ่รู้จัก บางที่ก็ ต้องมีหมู่มาทักมาหยังจั่งสิ เห็นเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอให้ท่านผู้ชม โชคหมานร่ำรวย นอนคืนนี้ฝันได้หวยรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้แอดขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ ขอให้ทุกท่านผู้ชมทุกท่านทุกคน สมหวัง ในสิ่งที่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนเนาะค่ะเนาะขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ